นะบาย
สบายพี่บ้านต้องวันนี้กันมาเก็บเห็ดทองเด้อ
เก็บเห็ดเพาะเออเก็บเห็ดละโงกงัดเอาลุ่มเออโอ้เก่งอหลี ย่างเข้าป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย
บ่แม่
ไปเอาเร็ว
ยังยัง ยังหลายอยู่
ๆยังไรอยู่บ่
อ่ะ
โอ้ยน้องกอบหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มกินเมื่อไร
ต้องกินแมลง
หาอีกหน่อยไหมเนาะ
อืม
เห็ดทอง
เห็ดทอง เห็ดละโงกเขาเอิ้นเห็ดละโงกไม่เห็ดทอง
ไปเรื่อย เอาดิ
หากระถือไปแล้วเออล่ะ คนหาเห็ดเพิ่นให้มิถือกระตา
ยังยังมันมันนั่นเนาะ
หื
ที่ว่า มันต้นไม้อย่างนั้นน่ะ
หามึงเนาะ เห็นบ่ เขี่ยมึงเนาะ
เห็น เข้ามาเห็นทีเดียว
เห็นบ่
ฮะ
ฮะ
เฮ็ดยังเลย
เออเฮ็ดกินแหละลูกเชิญมาบ้างเนาะ
นี่เลย
เออเฮ็ดกินล่ะหั่น ตาดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นี่นี่นี่กับนี่
ฮะ
นี่เฮ็ดนี่ นี่
เฮ็ดยัง
นี่นี่เฮ็ดเอาละแม่
โอ้ดอกใหญ่พูดเฮ็ด
<laughs>
ดอกใหญ่เกิน
ฮ่าดอกใหญ่เกินว่าน้องกอบว่าพี่น้องเอ้ย อ่า แม่มึงดีนะลูกเด้อ
โอเค
มีโอเคนะพี่น้องเอ้ย
Let's go.
Let's go เฮ้อ
มาทางนี้เร็วๆ
ได้เห็ดนะเอาเลยไหม เด้เด้เห็ดนะอันนี้ค่ะ เห็ดนะ นี่นี่นี่เห็ดนี่
มานี่มานี่ก็มี
เออ
โอ้ย ไปไป ไปไป บดบะ
อืม
มันหนึ่งบะ
นี่นี่เห็ดนี่ นี่นี่นี่ นี่เอาเลยไหมนี่
โอ้ยย่อยมา มาเลยกัน เอาแนมมันก่อน
แน่มันก่อนบะ
แม่
หืม
เฮ็ดนั่งน่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
อันนี้บะ
อืม
นี่ผีเบื่อ
เบื่อ
อืม
อืม
หามเนาะ
เอาเอาเอาไปเขาได้บะ
อืม
เฮ็ดเบื่อ โอ้โหนี่เบื่อนะ โอ้โหโอ้โห
อืม
แม่ออกไปบ้านอื่นละ
อ้าวหาเห็ดแล้วออกไปใช้
ออกไปหาบ้านอื่น
เห็ดเลยพี่น้องเอา เร็ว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 
เข้ามาได้นี่
ฮะ
เข้าได้ด้วยนี่
อ้าวเห็ดเห็ดเข้าบ่ได้บานนี่
เงินหรอก
เข้าทางพุ่นเข้าทางพี่ทางพี่ทางพี่ เออเข้าทางนั้นละ
โอ้ ยโอ้ย
โอ้เนาะ เห็นเห็ดกับโมมีทางเข้าพี่น้องเอ้ย เออ เห็ดขมหวานเด้อพี่น้อง อืมนั่นแหละ เห็ดขมหวาน
เห็นอีกในนะ
เออ
โอ้ยคอหักเลย
ก็ฮักละบะ <laughs> เจ้าไปสักตาเลย
เห็ดหักคอหักเลยเห็ด
เออ มันชั่วเนาะคอมันหักเนาะ
โอ้ยเออเออเออ
ไอ้ก็
เอาแม่
หืม
ให้ได้แบบอะไร
แต่เวลาก็มาพี่ละรู้
เลยแม่
นี่เด้นี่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 เฮ็ดนี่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  นี่นี่เห็นบ่สองดอกนี่ นี่
อุ้ยเอาตาเขากันนี่
เอากระตาเขาก่อนบ่
โอ้
นี่นี่นี่
เฮ้ย เอาอีกไหม
เออให้อยู่บ่
อ่ะฮะ เรียกว่า เห็ดเลย ตัวนี้
อืม เท่าแล้วบ่เท่าแล้วทิม ทิมแล้วเท่าแล้ว บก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 กะเล่นนี่เห็นบ่ จับมันรู้กาจับบ่
เห็น แม่ ครบ
หึ
มันครบ
ครบบ่
เอาเอาไม้หนึ่ง
หึ หึ
ไปดีวะไปดีวะ ไปได้
ไปไปพอละ
ไปเล่นน้ำเฮาจังเลยน้ำดังเฮา เอาเกาะมาเปื้อนนั่นนะ เอาเอาเกาะมาเปื้อนนั่นนะ
ออกจากป่าเด้อพี่น้อง กำลังเดินทาง จะกลับ น้องก๊อฟเพิ่นอันนั้นพี่น้อง หาพันทั่วป่าซ้ำ เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้ว อาศัยมาเป็นหมู่กับเมื่อยแล้ว นี่พี่น้องเห็นน้องก๊อฟเห็นเห็ดดอกใหญ่มาเอากระต่ายนี่ พี่พี่พี่
เพื่อน
นี่นี่ ยั่วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
อันนี้เห็ดนะเวนบ่เห็ดฮะ
เราแนมบ่เห็น
นี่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 
นะ แต่ว่า
อืม
เนี่ย
มาโซปลาลุงกันโซปลาลุงกัน
เออ
อ่า
อันนี้บอกคือ
ดอกใหญ่อีกนี่
นี่
โอ้ใหญ่แท้ อ่า
อันนี้ อันนี้
หาเลยมาหานี่
โอ้
เนี่ยหาเห็ดนะนี่นี่เห็ดนี่ เห็นบ่เห็ดสองดอกเลยฮะ เห็นบ่ เห็นแล้วเห็ดฮะ ตายหัวซัก
เนี่ย
เออโอ้ยเห็ดนี่พี่น้อง
อีกแบบนึง
เออเดี๋ยวฮะเออเพิ่นมา น่ามีแต่ให้อยากเมื่อ คนเก่งหาเห็ดละว่าเอ้ย
โอ้
ป้อ น้องก๊อบโวยเลยพี่น้อง นี่เห็ดนี่ น้องก๊อบโวยแล้วข้างนอกพู เห็ดเพิ่งเข้า ฮี มากันน้องก๊อบบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ฮีข้างนอกพู ยังกินได้อยู่เด้อพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้องกันดิ เขาหาทั่วบ้านทั่วเมืองหมดละซึ่งหากันมากันน้องก๊อบ ข้างอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดที่หามากำลังปอกตีนกำลังจะแกง ให้ยายนี่ ตัดตีนเห็ด
มาตักอยู่ในกระถาย
อ้าว ยามถ่าย
อยากถ่ายไปผัว
อืม
พอบุ่งหมด
คันก๊อบบ่เอวมาหันได้หลายกว่านี้อีก กระเตื้องมาก็เอาตัดเอาหน่อยหนึ่งนะเลิกออกไปเลย
มันก็ไม่เจ็บเลย เห็ดอันช่วยกินมัน
<laughs>
บอกมัน
กระบุกมันวะ เห็ดอันนั้นเห็ด เห็ดหยังเห็ดเพิ่งหวานวะ เพิ่งขม
ผม
เห็ดเพิ่งขม
เฮ็ดได้ไตตาโทรศัพท์เห็นเห็นหงบ่
หึ
เฮ็ดไตตาโทรศัพท์เห็นเห็นหงบ่
อืมมันใต้ตานะเอาบ่ได้เบิ่ง มันเริ่มใหญ่เนาะปะแล้วก็ตามันเริ่มเท่าขึ้น
อ๋อมันก็
เออมันบานขึ้นไปนำ
บานมันบานหอมลงแค่มันบาน
อืม เมื่อเช้านี่จุ่มๆอยู่ดอกอะนะ
จะเฮ็ดเพื่องก็หาเอาจุ่มๆๆหาปะไว้ในตู้กับบานเอ้ย
บ่
เออ เฮ็ดเพื่องหั่นแหละ
ลองเห็ดเครื่องเห็ดหนึ่งเลย
เมื่อเช้านี่ดอกน้อยๆมามันบานขึ้น บ่กอบจับยังจุ่มๆอยู่ดอกอันละโงกนะนี่อยากบานนะเด้
เขาก็ช่างอยู่เข้าป่ามันลาย
เออยุงหลาย หลายเด้ออืม กอบมันให้ยุงกัดมันละเบ้อ ถ้าเห็นดอกเห็ดแล้วมันบ่ให้ นี่ดอกใหญ่เพิ่นเห็นเช้านี่ว่าเดี๋ยวใหญ่เกินเพิ่นว่า
เองที่คบกันละ
เสพแล้ว
ฝนตก ตกไหล
อ่า อ่าแม่ผม
ฟ้าบ่แจ้งเลยสองมื้อได้ตกจะได้ตก
มันมีน้ำหลายเลย
อืม
มันมีมันมี
แกงเด้อพี่น้อง กำลังพดเลยพี่น้องเลย ข้าวเวกกับนาง ใส่สโลม
ว้าวว้าวว้าว
แล้วแล้วแกงเฮ็ด ก๊อบแก๊บกินละ
cái chứ ra khai ồ dạ.